ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เป็นสถาบันการเงินเพื่อการพัฒนาชนบทมีบทบาทในการให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่ภาคการเกษตรและชนบทขอนำท่านสู่วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงตำบลช่องสแก่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีโดยนายสุพจน์กลิ่นพ่วงประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง
อ้าวสวัสดีครับพี่สุพจน์
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า
ยินดีต้อนรับครับสู่วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงตำบลช่องสแกนะครับ
ครับผมครับผม อ่า ครับ
ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับที่เราตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน อย่างวัตถุประสงค์ที่ตั้งทีแรกก็คือว่า เราจะ ทำยังไงให้ ชุมชนนะครับหรือพี่น้องเกษตรกรในตำบลเนี่ยลดการใช้สารเคมีเป็นหลักนะครับอย่างน้อยเราก็ปลูกผัก
อืม
ไว้กินเอง
ครับ
นะครับลดการใช้สารเคมีเพื่อสุขภาพ
ครับ
เป็นของเรานะครับของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเป็นหลักนั่นคือจุดสำคัญเลยในการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ
อืม
แล้วเราก็เป็นศูนย์เรียนรู้เป็นการอบรมให้ความรู้นะครับเรื่องของเกษตรอินทรีย์เรื่องของการปลูกผักเรื่องของการบำรุงดินบำรุงผักหรือใช้สารชีวพันธุ์ในการกำจัดแมลง
ครับ
นะครับวันนี้เราก็เดี๋ยวจะพานะครับพวกท่านนะครับไปดูว่าที่ศูนย์แห่งนี้มีอะไรบ้างนะครับศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เนี่ยครับได้รับงบประมาณนะครับมาจากสวทช.นะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับในการขับเคลื่อนนะครับ
ครับ
เพราะงั้น สิ่งต่างๆเนี่ยเราจะพาท่านไปดูว่าข้างในโรงเรือนอันนี้ครับ มีเรื่องของ ระบบการควบคุม ระบบใช้เทคโนโลยีนะครับนวัตกรรมนะครับมีเรื่องของการใช้มือถือ นะครับมือถือเองในการ control ข้อมูลเราอยู่ที่ไหนก็ได้ ในประเทศไทยในโลกนี้สามารถอันนี้คือส่วนสมองกลนะครับมีการสั่ง การรดน้ำนะครับโดยใช้ความชื้น และก็ควบคุมอุณหภูมิโดยใช้ เทคโนโลยีการดูดอากาศต่างๆนะครับเราเข้าไปดูได้ครับผักที่มีราคานะครับเพราะงั้นเราเอาตรงนี้มีการควบคุมหนอนแมลงนะครับควบคุมอุณหภูมิแล้วก็เรื่องของฟ้าของฝนภัยธรรมชาติไม่ทำให้พืชผักเสียหายนะครับก็จะมีตัววัดอุณหภูมินะครับตัววัดอุณหภูมิตัววัดความชื้นในดินนะครับ สั่งการโดย ใช้ระบบอัตโนมัตินะครับดูเรื่องของความชื้นในการรดน้ำนะครับเป็นหลักนะครับอันนี้คือส่วนของโรงเรือนอัจฉริยะนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกนะครับว่าเราในตรงนี้เรามีอะไรอีกนะครับอันนี้คือผักสลัดที่ กำลังจะ เจริญเติบโตนะครับอีก1อาทิตย์ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับเราก็จะปลูกตลอดนะครับผักพวกนี้เราจะไม่ใช้สารเคมีอะไรเลยนะครับเราไปดูเรื่องของ ข้างนอกนะครับจะมีเรื่องของไก่ ครับอันนี้คือฐานเรื่องของไก่อินทรีย์นะครับหรือไก่ไข่อารมณ์ดีเนี่ยหรือ ทางภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า free range นะครับคือไก่ไข่เลี้ยงปล่อยนะครับไม่ต้องใช้กรงตับนั่นคือวิธีการเขาเรียกว่าไม่เป็นการบังคับหรือทารุณกรรมสัตว์นะครับในเรื่องของการจัดการนะครับเพราะว่า หนึ่งส่วนที่สำคัญคือเราไม่ได้ทำ วัคซีนนะครับแล้วก็ ยาปฏิชีวนะต่างๆไม่ได้ให้ไก่กินนะครับก็คืออาศัย พืชสมุนไพรนะครับอย่างฟ้าทลายโจรในการรักษานะครับ อันนี้คือไก่ลักษณะของไก่ไข่เลี้ยงปล่อยนะครับ ไก่เราก็จะ ลักษณะจะเชื่องนะครับก็มีพื้นที่นะครับด้านหลังมีพื้นที่ให้เดินนะครับพื้นที่ให้เดินสำหรับไก่ที่ ป้องกันเรื่องของความคลายเครียดนะครับแล้วก็อาหาร ส่วนการ ไข่เราก็ใช้ตะกร้านะครับในการรองรับนะครับอันนี้คือส่วนของ ไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับ ไก่เราจะเชื่องนะครับเราจะเชื่องนะครับ นี่ครับไก่ก็จะไข่ในนี้ครับ นะครับบางตัวก็จะ เดิน ออกไปเดินเล่นตามอารมณ์นะครับ วิธีของไก่ไข่อินทรีย์นะครับแล้วก็นี่คือฐานเรียนรู้ว่าเพื่อประกอบอาหารนะครับในครัวเรือนในชุมชนเป็นหลักนะครับ นี่คือเราก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรนะครับสำนักงานเกษตรในการ ยกแคร่นะครับ โดยเรามาใช้งบตรงนั้นแล้วมาทำแคร่เองนะครับในก็สามารถปลูกผักได้ตลอดนะครับ ก็จะมีผักกวางตุ้งนะครับเราได้ทยอยตัดวางแผนปลูกทยอยปลูกเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็มีการตัดไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะโละอย่างเมล็ดพันธุ์พวกนี้เราก็เตรียมนะครับเตรียมไว้ หว่านต่อไปนะครับในส่วนที่เราเตรียมแปลงเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะมีกวางตุ้งคะน้านะครับผักชี นะครับในส่วนของการปลูกทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะครับตลาดเรามี ตลาดทั่วไปนะครับในการค้าขายแล้วก็มีเรื่องของตลาดโรงพยาบาลอยู่แล้วโครงการอาหารปลอดภัยอันนี้ก็อีกหนึ่งโรงเรือนครับ อันนี้เป็นโรงเรือนธรรมดานะครับแต่เชื่อมโยงกับระบบตรงนั้นมาใช้นะครับเป็นโรงเรือนที่เตี้ยหน่อยอากาศ จะร้อนนิดนึงไม่มีพัดลมไม่มีตัวเช็คอุณหภูมินะครับก็จะมีปลูกต้นหอมนะครับผักสลัด นะครับเดี๋ยวก็จะลง คะน้านะครับจะลงเตรียมลงคะน้านะครับเตรียมเม็ด เพาะเม็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่เราทำ หรือส่งเสริมให้เป็นตัวอย่างเป็นศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เนี่ย เพื่อให้เกิดความยั่งยืน
ครับ
นะครับอย่างที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะผลิตอาหารที่ปลอดภัยโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้กินของดีของปลอดภัยและประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้นะครับอนาคตนั่นและเกิดความยั่งยืนทุกกระบวนการนะ
ก็ขอขอบคุณทางคุณสุพจน์กลิ่นพ่วงเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ ครับผม
ที่ได้ ให้ความรู้
ครับ
กับ พวกเราในวันนี้นะครับเพื่อเราได้ไปถ่ายทอดเป็น
ครับ
วิทยาทานให้กับคนที่มีความประสงค์ต้องการที่จะประกอบ อาชีพในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ต่อไปนะครับผม
ครับผมครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ธ.ก.ส.ร่วมยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัว